สวัสดีครับ ชมพระเครื่องสวยๆราคาเบาๆนะครับ ผมมีพระเครื่องเมืองอยุธยา หลวงพ่อเมียนวัดโพกบเจานะครับ สภาพสวยๆแบบนี้ไม่ค่อยเจอนะนะครับ นี่เป็นเหรียญหน้าตรงครึ่งองค์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สวยเดิมเนื้อทองแดงลมดำนะครับอ่านี่เดี๋ยวสองรายละเอียดให้เพื่อนชมเผื่อใครอยากได้ไว้บูชานะครับ เดิมๆเลยนะนะครับ รุ่นนี้จมูกจะโดนกันนะนะครับ อ่าเป็นทุกเหรียญเลยนะครับ จมูกจะเป็นแบบนี้นะ องค์นี้คือเดิมมากๆนะครับ ได้เดิมได้สวยนะครับ นี่ใบหน้าหลวงพ่อคมชัดนะครับ อ่าเส้นหน้าผากแบบนี้นะ ผิวนี่ออกม่วงๆเลยนะครับ หลวงพ่อเมียนผมเปิดไว้ สองร้อยสามสิบ นะครับ ราคาเบาๆเลยนะนะครับ สองร้อยสามสิบ บาทรวมส่งนะครับ ใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับ องค์ตามนี้คลิปเลยนะครับ เหรียญนี้สวยนะครับ แบบนี้ก็ใส่กรอบขึ้นคอได้นะครับ เกจิดังเมืองกรุงเก่าอยุธยานะครับ หลังยันแบบนี้นะ นะครับ เราดูผิวน้ำมันก๊าดเลยนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ เหรียญดีราคาเบาๆนะครับ ใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้เลย สองร้อยสามสิบ บาทรวมส่งองค์ตามในคลิป